สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกวันนี้ดูชมสวน ที่ว่าปลูกต้นพร้าวที่ก็ว่าจะทำเรียนแบบเป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกพร้าวปลูกอะไร ไว้ในพื้นที่ มีมะพร้าว กล้วย ปลูกไว้มีคลองน้ำมีอะไร มีน้ำมีอะไร มะพร้าวของเรากล้วย นะ คนเรา <laughs> กินสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวก็ไม่ได้คนเราต้องกินหลายสิ่งหลายอย่างนะ เราก็ต้องปลูกผสมผสานปลูก ให้มันมีของกินปลูกเขือมั่งปลูกถั่วมั่งปลูกพริกมั่ง ปลูกบวบมั่ง กล้วยมั่งอะไรที่เราปลูกไว้นะ ทำมาหากินเนี่ย มะพร้าวมันก็เป็นเศรษฐกิจสิ่งหนึ่ง ชมผอกชมพู่อะไร เราก็ปลูกไว้กินไว้ใช้นะ ชีวิต บ้านๆแต่เราทำงานเราจะทำสิ่งเดียวทุกวันนั้นไม่ได้แล้วมันต้องทำสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผสมผสานกันเข้า ถึงจะได้อยู่ได้กินนะ เราก็มีคลองน้ำมีอะไรอย่างดีแล้วนี่ ปลูกไว้กินไว้อยากธรรมชาติ มนุษย์ไม่ใช่มันกินสิ่งเดียวนะ มีข้าวมี พริกมีเกลือ เราปลูกไว้เราก็มีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผสมประสานกันไว้ที่หนึ่งที่ไหน ไม่จูไม่กินนะ เราได้ตื่นนี้วันนี้เรากินอะไรกินบวบ กินถั่วกินแตงกินผักกินหัวกะหล่ำปี เราต้องปลูกไว้สิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เราจะกินสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็กินไม่ได้ นะ ปลูกไว้แล้วเราต้อง ได้กินได้อยาก หลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเรา ทุกวันนี้ มันต้องพึ่งพาอาศัยตัว ของข้าวของก็ว่ามันพอกมันแพงแต่เราไปซื้อกินสิ่งเดียวมันก็อย่างว่านะ มันไม่ได้ข้าวของก็มันแพงอย่างว่า แต่เราทำกินเองปลูกกินเองนะทำเองกินเอง สิ่งเหล่านี้มันไม่ไปไหนแล้วมันอยู่กับตัวเรา ที่จะทำมาหากินเรามีที่มีทาง อะไรของเราอยู่ นะ เราจะไม่ทำมันก็ไม่ได้ เรามีแล้วถ้าเราไม่กินไม่ทำไม่มันก็ไม่ได้ มันจำเป็นต้องทำปลูกไว้สิ่งไหนสิ่งใด ที่เราพอได้อยู่ได้กินได้อยากนะสวนปาล์มก็มี เราจะปลูกแต่ปาล์มก็ไม่ได้เราปลูกยางอะไรผสมกันไป หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ของเราทุกวันนี้เราจะกินสิ่งเดียวไม่ได้ เราปลูกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผสมประสานกันเข้าไปนะ ทำมาหากินทุกวันนี้ เราจะไปกินสิ่งหนึ่งสิ่งใดมันก็ไม่ได้ จำเป็นเราต้องทำมาหาแดกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ เนี่ยยอดมันปอกมันปูว่า อะไรเนี่ย มันก็มี สมุนไพรของเราต่างๆนะ คลองนอกคลองน้ำเราก็มีนี่ ไหลน้ำ เต็มไปหมด ทุกอย่างขึ้นหน้าแล้งเราก็ดูดน้ำอะไรเข้า ปลูกพร้าวปลูกอะไรผสมประสานกันไป เราก็ได้กิน ก็ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับ นั่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มือใหม่หัดใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วย <laughs> กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับสวัสดีนะครับ